สวัสดีนะคะทุกคนหลังจากคลิปนี้นะคะที่เราตัด ที่เราตัดต้นไม้นะคะ มุมนี้นะคะทุกคน ที่เราตัดมุมนี้นะคะทุกคนแล้วก็ ที่เราตัดมุมนี้นะคะ แล้วก็อีกคลิปนะคะ ทุกคนที่เราตัดมุมนี้ค่ะ ฝั่งของสระน้ำนะคะ คลิปนี้นะทุกคน นี่ ที่เราตัดมุมนี้นะคะ มุมนี้นะคะ ยาวอีกแล้วทุกคน แต่เราจะเอาไปไว้เป็นคลิปหน้าคอนเทนต์หน้านะคะ ถ้า ถ้ามีกระจิตกระใจอัดนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละ แต่คลิปนี้นะคะ เราจะมามุมนี้ค่ะ ทุกคนรอบบ้านขอบรอบบ้านตรงนี้นะคะ มุมมุมนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะพามาตัดกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวจะพาดูว่า ยาวไหมอะไรยังไงนะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นต้นนี้นะคะ แล้วก็ บริเวณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ บริเวณนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ อาจจะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้อีกสองต้นนะคะ ทุกคน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ อยากบอกว่า เอ่อช่องของมอนนะคะ ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ทุกคนคือปลูกผักตัดต้นไม้แล้วก็อาจจะมีแบบ เออช้อปปิ้งบ้างนานๆทีอะไรอย่างงี้นะ ส่วนมากก็เลาะรอบบ้านนี่แหละทุกคนก็นั่นแหละดูเพลินๆเนาะไปค่ะ